สวัสดีเพื่อนๆชาวโซเชียลค่ะ วันนี้มาเจอกับต้นหอมนะคะ ต้นหอมก็มาทำสิ่งดีๆค่ะ ที่แบบผู้หญิงดีๆเขาทำกันนั่นก็คือความมีน้ำใจนั่นเอง วันนี้นะคะ จะมาแจกเมจิโกลเลิฟค่ะ เป็นนมสำหรับคุณสุภาพสตรีวัยทำงานอย่างพวกเรานะคะ ควรกินเลยทีเดียวแหละเมจิโกลเลิฟนะคะ เหมาะกับสุภาพสตรีอย่างเรามากเลยค่ะ เพราะว่ามีโฟเลตสูง มีแคลเซียมสูง มีธาตุเหล็กสูง ต่ำมีอย่างเดียว ไม่ใช่ดิฉันค่ะ แต่ว่าเป็นคอเลสเตอรอลและไขมันนะคะ ซึ่งเหมาะกับคุณสุภาพสตรีที่รักสวยรักงามมากๆ ไอ้ครั้นจะมากันแค่นี้ก็กระไรอยู่ ต้นหอมเลยควงแฟนหนุ่มของตัวเองมาด้วยค่ะ เปิดตัวกันวันนี้เลยกับเดี่ยวสุริยนต์ เดี่ยว ฮัลโหล ฮัลโหลเดี่ยว
เขาอยู่นี่
ฮัลโหล เดี่ยวพร้อมหรือยัง
พร้อมมากครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมเดี่ยวและเมจิโกเลิฟนะครับจะขอไปดูแลทุกคนนะครับถึงออฟฟิศเลยทีเดียวจะบริการอย่างเต็มที่เรื่องสุขภาพนี่ขอให้บอกเลยครับ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเมื่อคุณสาวๆ ในออฟฟิศเซอร์ไพรส์เห็นคุณเดี่ยวจะเป็นยังไงตามมาเลยค่ะ ต้นหอมมาหาคุณออฟนะคะ คือตอนนี้มีคนที่แบบเขาห่วงใยคุณมาก และเขาอยากจะดูแลคุณมาก ฉะนั้นเดี๋ยวไปพบกับเขาเลยดีกว่านะคะ จากเมจิโกลเลิฟนะคะ อยากให้คุณออฟดูแลสุขภาพเออ ขอผู้ชายได้ไหมคะ ผู้ชายนะคะ ที่จะดูแลคุณออฟนะคะ เพราะคุณออฟก็เป็นผู้หญิงนะคะอ่ะเขาชิมประมือให้ผู้ชายดิฉันหน่อย เดี่ยวสุริยนต์ค่ะ คือ หอมมาหาคุณโออะค่ะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ต้นหอมมาหาคุณโมค่ะ อยากเจอคนไหน คนนี้หรือเปล่าอาเดี่ยวสุริยนต์
นี่
เป็นตัวแทนนะคะ มามอบดอกไม้
ขอบคุณมากจ้ะ มาที่โอ้โหเต็มที่นวดนวดนวด
โอ้ ย หน้าตาฟินมากเลยนะคะคุณโมคะ
โอ้ดีใจ ไม่ไม่ไม่คิดเลยไปเล่นแล้วก็มาจริงด้วย
เราจะ
ใช
โอ้ยิ่นดีเลยครับเรารับปากไว้แล้วพูดแล้วต้องมาแน่นอนครับยังมีสิ่งดีมอบให้ด้วยนะครับนี่คือนมเมจิโกลด์เลิฟนะครับมอบให้หนึ่งชุดไปเลยครับขอบคุณมากนะครับ
นี่ ค่ะ
อันนี้มีโฟเลตสูงนะครับเหมาะสำหรับสุภาพสตรีเลือดลมดีเลยบำรุงกระดูกแข็งแรง
ตอนนี้มีมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพยังไงบ้างไหมเอ่ย
ตอนนี้ก็โอเคอะค่ะแต่ว่าก็จะเป็นห่วงเรื่องเออเวลาการกินเราก็จะคำนวณคอเลสเตอรอลอะไรอย่างเงี้ย
อ๋องั้นก็ดีเลยที่เราแบบมีนมที่คอเลสเตอรอลต่ำ
แคลอรี่
ใช่
เอาละค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณออฟฟิศที่นี่มากทุกคนน่ารักมากขอเสียงปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ
เย้ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ